วันรุ่งขึ้น หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในตอนเช้า ป้าละไมได้พาไม้กลับไปพบเจ้าอาวาสอีกครั้งเพียงแต่วันนี้ฝ้ายขอติดตามไปด้วย ซึ่งทั้งป้าละไมและหมายก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใด เมื่อพบท่านแล้วทำความเคารพกันตามมารยาทท่านเจ้าอาวาสก็ได้เอ่ยทักขึ้นก่อน ว่ายังไงล่ะโยมคิดได้แล้วหรือ วันนี้หน้าตาดูแจ่มใสสายตาดูแน่วแน่กว่าเมื่อวานนะ ท่านพูดเสร็จแล้วก็อมยิ้มมุมปาก ครับ ผมไต่ตองดีแล้วครับหลวงพ่อ ผมจะบวชจนรับกฐินนั่นแหละครับ ไม้พนมมือแล้วตอบอย่างแน่วแน่ คำตอบนั้นทำเอาป้าละไหมและฝ้ายตกตะลึงเงียบกริบพูดไม่ออกไปชั่วครู่ แน่ใจแล้วหรือ นานเลยนะ เจ้าวาดเอ่ยถามอีกครั้งพลางหยิบกระถนขึ้นมาแล้วบ้วนน้ำหมากลงไป ครับผมแน่ใจครับเรื่องงานก็ไม่ต้องกังวลด้วย ผมโทรคุยกับหัวหน้าแล้ว ไม้ตอบเจ้าอาวาสแล้วก็ปลายตาไปมองทางเพื่อนสนิท เออหลวงตาเจ้าขา ฝ้ายเอ่ยขึ้น ที่บอกว่าจนรับกฐินนี่กี่วันเจ้าคะ เมื่อจบคำถามของฝ้ายเกิดเสียงหัวเราะขึ้นเล็กน้อยในวงสนทนา ก็กฐินจะจัดขึ้นหลังออกพรรษาแล้วน่นแหละ เจ้าอาวาสไขข้อข้องใจ งั้นไม้ก็ต้องบวช ฝ้ายเปรยขึ้นแล้วมองไปทางป้าละไม สามเดือนเป็นอย่างต่ำแล้ว ไม้ชิงตอบให้ก่อนโดยไม่ลังเล จะไหวเหรอลูกลางานได้นานขนาดนั้นเลยหรือ ป้าละไมถามลูกชายด้วยความเป็นห่วง ครับแม่ผมคิดดีแล้ว ก็เหมือนที่หลวงพ่อท่านบอกไว้ บวชกี่วันก็นับว่าเป็นการบวชอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ไม้หยุดนิดหนึ่งแล้วจึงกล่าวต่อ แต่ไหนๆก็ได้บวชทั้งทีขอบวชนานๆหน่อย ลองศึกษาทางธรรมดูบ้างก็ไม่เสียหายนี่ครับ ไม้ตอบพลางยิ้มอ่อนให้แม่ ป้าละไมเมื่อได้ยินคำตอบจากลูกชายก็สุดจะกั้นน้ำตาไว้ได้จำต้องปล่อยให้ไหลรินออกมาด้วยความปิติ เอาถ้าอย่างนั้นโยมจดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของโยมให้อาตมาด้วยนะ จะเอาไปให้ท่านเจ้าคณะตำบลท่านตั้งฉายาให้ เจ้าอาวาสพูดแล้วส่งกระดาษกับปากกาให้ แล้วก็นี่นะหนังสือมนต์พิธี โยมต้องท่องขานนาคให้ได้คล่องแคล่วเพื่อเวลานั้นมาถึงจะได้ไม่ติดขัด ไม้ยกมือขึ้นพนมแล้วรับหนังสือจากมือเจ้าอาวาสแล้วพลิกดูผ่านๆถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็กลับไปเตรียมเสื้อผ้ามานอนที่นี่ เริ่มเอาคืนนี้เลย เจ้าอาวาสบอกยิ้มยิ้ม ผมต้องนอนวัดด้วยเหรอครับ ไม้ถามกับหน้าตาซีดเผือดเพราะไม่ทันได้ตั้งตัว เอาก็ต้องนอนเสีย นอนท่องขานนาคที่วัดนี่แหละติดขัดตรงไหนจะได้มีคนคอยช่วย ละ แล้ว แล้วต้องนอนกี่วันครับ ไม้ถามเสียงตะกุกตะกัก เจ็ดวัน เจ้าว่าตอบเสียงเรียบๆแต่ไม้รู้สึกว่าคำพูดนั้นมันช่างทำร้ายเขาเหลือเกิน เจ็ดวันเจ็ดวัน เจ็ดวัน ไม้ท่องวนเวียนไปมาในหัว เขาไม่ติดปัญหาอะไรเลยนอกจากเรื่องเดียวคือ ไม้นั้นเป็นคนกลัวผีอย่างที่สุด เย็นวันนั้นไม้เดินทางมาที่วัดพร้อมแม่และเพื่อนสาวที่มาส่งที่หน้าวัด มีอะไรก็โทรหาแม่นะลูก ป้าละไมบอกลูกชายด้วยความเป็นห่วง ระวังนะ คืนนี้อาจจะ พี่ไม้ขา ไฟทำท่าหลอกผีเย้าเพื่อนเพราะรู้ว่าไม้นั้นกลัวผีอย่างมาก เดี๋ยวเหอะอีกไม่นานแกก็ต้องยกมือไหว้ฉันคอยดูเถอะ ไม้ว่าใส่เพื่อนสนิทแต่เปลี่ยนคำเรียกสรรพนามเพื่อนจากสมัยพ่อขุนเป็นแกกับฉันแทนเพราะแม่ยังอยู่ เอ้าก็แน่ละสิก็มึงเอ้ย แกเป็นพระแล้วนี่ฉันก็ต้องไหว้สิ ฝ้ายตอบกลับอย่างไม่ยอมเช่นกัน พอพอทั้งสองคนนี่ยังไงนะ ฉีกกัดกันตั้งแต่เด็กจนโตไม่เบื่อหรือไง ป้าละไมบ่นอย่างเอือมระอาและเดินสายหน้ากลับบ้าน ฝ้าย ไม้เรียกเพื่อนสาวเว้นจังหวะนิดหนึ่งจึงกล่าวต่อ ยังไงก็ฝากดูแม่ด้วยนะ ไม้เอ่ยปากฝากฝังผู้เป็นมารดาไว้กับเพื่อนสาว เออ ไม่ต้องเป็นห่วงตั้งใจท่องหนังสือล่ะแล้วก็ ฝ้ายเงียบไปจนไม้ต้องเอ่ยถาม แล้วก็อะไร ระวัง พี่ไม้ขา ฝ้ายตอบอย่างขบขันแล้วรีบวิ่งไปทางป้าละไมโดยไม่รอให้ไม้โวยใส่ ไม้ยิ้มให้กับความแก่นแก้วของเพื่อนสาวและหันหลังกลับมุ่งหน้าเดินเข้าวัดจุดหมายคือ กุฏิเจ้าอาวาส วัดที่ไม้มาบวชอยู่นี้เป็นวัดเก่าแก่ของหมู่บ้าน ทางเข้ายังคงเป็นทางลูกรังทอดยาวไปจนถึงหน้าศาลา ทางเดินจากประตูวัดสองข้างทางรายล้อมด้วยต้นสัก เมื่อเดินเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะเจอกับวิหาร ซึ่งวิหารหลังนี้ก่อขึ้นด้วยศิลาแลงทั้งหลังคนเฒ่าคนแก่บอกว่าอายุร่วมร้อยกว่าปี มองดูแล้วน่ากลัวใช่ย่อยซะเมื่อไหร่ เมื่อก่อนวิหารหลังนี้ถูกปล่อยทิ้งไว้ พอมาถึงเจ้าวาดรูปปัจจุบันท่านได้บูรณะซ่อมแซมเพื่อใช้ดำเนินกิจกรรมทางศาสนา แต่ถึงจะบูรณะอย่างไรความน่ากลัวนั้นก็มิอาจลดลงเลยแม้แต่น้อย โดยเฉพาะเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันปากต่อปากว่า วิหารหลังนี้ผีดุนัก ดีนะที่เราไม่ต้องมานอนที่วิหารนี้ ไม้เอ่ยกับตนเองเบาๆขณะเดินผ่านวิหารมุ่งหน้าไปกุฏิเจ้าอาวาส เมื่อไปถึงก็พบกับพระรูปหนึ่งกำลังกวาดลานวัดอยู่พอท่านเห็นก็เอ่ยทักขึ้น อ้าวมาแล้วหรือ โยมไม้ใช่ไหม ครับ เออไม่ทราบหลวงพี่คือ ไม้ตอบรับพร้อมเอ่ยถามชื่อพระรูปนั้น ผมชื่อพระสมพรเรียกว่าหลวงพี่พรก็ได้ พระหนุ่มเอ่ยตอบพลางยิ้มให้ เออ ผมจะมาพบหลวงพ่อนะครับ พอดีท่านให้มานอนวัดตั้งแต่คืนนี้ ไม้เอ่ยปากบอกพระพรอย่างสำรวม รู้แล้วละท่านเจ้าวาดท่านสั่งไว้แล้วพอดีท่านติดกิจนิมนต์ เอาของไปเก็บก่อนสิแล้วมานั่งเล่นที่นี่ก่อนก็ได้ พระหนุ่มเอ่ยยืดยาวแล้วก้มหน้าก้มตากวาดใบไม้ต่อไป เออ ไม่ทราบว่าผมนอนห้องไหนล่ะครับ ไม้ถามออกไปพลางขยับสายกระเป๋าเป้ที่ตอนนี้รัดบ่าจนปวดเนิบๆพระรูปนั้นหยุดกวาดแล้วมองหน้าไม้ก่อนเอ่ยตอบออกมาอย่างเรียบๆนอนในวิหารนะ คำตอบของพระรูปนั้นทำเอาไม้ถึงกับเก็บทรงไม่อยู่แทบจะล้มทั้งยืนเสียให้ได้ โอ้แม่เจ้าไงหวยมาออกแบบนี้ ไม่นะไม่เอาวิหารได้ไหม ไม้คร่ำครวญอยู่ในใจแล้วเอ่ยขึ้น หลวง หลวงพี่ครับ ไม้เสียงสั่น อืมว่าอย่างไงเหรอ พระหนุ่มเอ่ยถามสายตาบอกความกังขา เออ ไม่มีกุฏิว่างเลยเหรอครับ แบบว่าเท่าที่ผมได้ยินมาวิหารนี้ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ไม้เอ่ยถามด้วยความวิงบอน จะว่ามีก็มีอยู่นะว่างอยู่สองหลัง พระหนุ่มตอบแบบใช้ความคิดทำให้ไม้หลิงโลดแต่ก็เพียงแค่เดี๋ยวเดียว หลังหนึ่งอยู่สุดทางเดินโน่น พระหนุ่มตอบพลางชี้มือไปทางด้านข้างวัด ตอนนี้ใช้เก็บพวกโลงเย็นกับพวงหรีด ถ้าโยมจะนอนคืนนี้เลยคงเก็บของไม่ทัน ไม้คิดในใจ หลังแรกผ่านไปไม่ต้องคิดเลยนอนไม่ได้อย่างแน่นอน แล้วอีกหลังล่ะครับ ไม่ได้ใช้เก็บของอะไรใช่ไหมครับ ไม้ถามต่อด้วยความหวัง ไม่หรอกโยม อีกหลังน่ะว่างจริงๆอยู่ทางโน้นโน้น พระหนุ่มชี้มือไปอีกทาง เป้าหมายที่ปลายนิ้วชี้ไปคือกุฏิไม้หลังหนึ่งไกลออกไปพอสมควร แต่สิ่งที่ทำให้ไม้ใบ้กินก็คือ สิ่งปลูกสร้างข้างๆกุฏิหลังนั้น นั่นคือเมรุเผาศพที่ตั้งตระหง่านอึมครึมรอบความสลัวยามค่ำอยู่ ไม้ใจหายว่าได้แต่รำพึงในใจ เท่าไหร่วะเนี่ยวัดเนื้อที่มีเป็นร้อยเอเคอร์ไปสร้างกุฏิไว้กับเมรุเพื่อ ถ้าโยมนอนที่นั่นได้ก็ไม่มีปัญหา ปัดกวาดนิดหน่อยก็นอนได้เลย แต่ว่า เมื่อใดที่คำคำนี้ถูกเอ่ยขึ้นมามั่นใจได้เลยว่าประโยคหลังจากนั้นไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน แต่ แต่ว่าแต่ว่าอะไรครับหลวงพี่ ไม้ถามกลับไปทั้งที่ในใจก็เดาคำตอบได้อยู่แล้วและยังมั่นใจด้วยว่าคำตอบนั้นถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากุฏิหลังนั้นแรงกว่าวิหารอีกนะ นั่นไงล่ะกูว่าแล้วไม้ตะโกนในใจ เอาวะ ไม้โผล่ออกมาเสียงดังหลังจากนิ่งเงียบไปอึดใจหนึ่งจนหลวงพี่อย่างสะดุ้ง หลวงพี่ครับผมจะนอนในวิหารนี่แหละให้มันรู้กันไปเลย ไม้บอกหลวงพี่ด้วยสายตาแน่วแน่กำหมัดแน่นแล้วเอ่ยต่อว่าแต่พอจะให้เด็กวัดมานอนเป็นเพื่อนผมสักคนได้ไหมครับ หลังจากจบประโยคนั้นทั้งพระหนุ่มและโยมก็ได้แต่ยืนจ้องหน้ากัน ความเงียบเกิดขึ้นในบันดลมีเพียงเสียงใบไม้ต้องลมดังซูซู คืนนั้น หลวงพ่อกลับจากกิจนิมนต์มาประมาณทุ่มกว่าๆฝ่ายไม้ก็ได้เตรียมที่หลับที่นอนด้านในวิหาร ยึดเอาบริเวณหน้าพระประธานเป็นที่นอนโดยบอกกับตัวเองว่า นี่แหละคือชัยภูมิที่ดีที่สุด หากผีจะมาหลอกเราไม่ว่าจะมุมไหนก็ต้องเกรงใจพระประธานบ้างหรอวะ เมื่อจัดแจงเรื่องที่นอนเสร็จก็ทำการไหว้พระสวดมนต์ หลังจากนั้นก็เริ่มท่องคำขานนาตามที่หลวงพ่อพรท่านบอกเอาไว้ จนช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม เด็กวัดก็เข้ามาในวิหารเพื่อแจ้งว่าหลวงพ่อเจ้าว่าท่านเรียกให้ไปพบ เมื่อไปถึงกุฏิหลวงพ่อพบว่าท่านนั่งรออยู่ก่อนแล้ว เป็นยังไงพอจะนอนได้ไหม ท่านเจ้าวาดเอ่ยถามพลางจิบชาไปด้วย คิดว่าคงได้ครับ ไม้ตอบท่านไปแต่ในใจคิดว่าได้ไม่ได้ก็ต้องนอนหล่ะครับหลวงพ่อ เดี๋ยวให้ไอ้บาสเด็กวัดไปนอนด้วยก็แล้วกันเห็นว่ากลัวนี่ ท่านเอ่ยบอกแล้วยิ้ม ครับขอบคุณครับ ไม้ตอบกลับอย่างใจชื้นขึ้น พรุ่งนี้ตื่นตีสี่นะเช้าก็ออกไปช่วยเด็กวัดถือของตอนพระบิณฑบาต ครับได้ครับไม้ตอบรับอย่างว่าง่าย เมื่อคุยธุระเสร็จแล้วไม้ก็ขอตัวกลับเข้าวิหารเพื่อท่องหนังสือต่อ เจ้าอาวาสก็ยิ้มแล้วพยักหน้าให้ อุกาสะ วันทามิพันเต สัพพัง อัปปะราทัง ขะมะทะเมพันเต แล้วอะไรต่อวะ ขะมะทะเมพันเต เอ ไม้ตั้งหน้าตั้งตาท่องพยายามใช้ความจำอย่างเต็มที่ แต่มันยากยากกว่าสูตรบัญชีซะอีกแค่วรรคแรกก็นึกไม่ออกแล้ว ในขณะนั้นเอง มะยากะตัง ปุญญัง สามินา เออใช่ ไม้รำพึงกับตัวเอง ทำไมแค่นี้จะไม่ได้วะ มะยากะตะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม้ขนลุกตั้งแต่กลางกบาลจนถึงตาตุ่ม ใครกันเมื่อกี้เสียงใคร เกิดความเงียบขึ้นในบันดล เสียงใบสักแห้งร่วงลงกระทบหลังคาวิหารแล้วไหลลงมาสู่เบื้องล่างดังแกรกกากเหงื่อกายเริ่มซึมออกฝ่ามือ วิหารหลังนี้นะ เฮี้ยนมาก อยู่ๆคำพูดนั้นก็ลอยเข้ามาในมโนสำนึก ไม้ได้แต่นั่งนิ่งอยู่แบบนั้นไม่กล้ากระดิกตัวไปไหน ผ่านไปกี่นาทีไม่อาจรู้ได้แต่ความรู้สึกของไม้ราวกับว่าเวลาผ่านไปสักชาติหนึ่ง ขนาดนี้ทั้งตัวและสมองของไม้เครียดเขม็ง และตอนนั้นเอง ปัง หน้าต่างไม้สักขนาดความสูงสองเมตรกว้างกว่าเมตรครึ่ง ขนาดตอนเปิดปิดยังต้องใช้สองมือช่วยเพราะความหนักกับปิดบังอย่างแรงราวกับมีมืออันทรงพลังผลักเพื่อปิดมัน เสียงอันดังสนั่นนั้นเกิดขึ้นพร้อมๆกับความตึงเครียดของไม้ขาดผึ่ง ไม้ทะลึ่งพรวดลุกขึ้นแล้วโกยอย่างไม่คิดชีวิตเป้าหมายคือประตูวิหารที่เปิดอ้าอยู่ ความเร็วในการออกตัวขนาดนี้ขนาดยูเซนโบก็ต้องยอมศิโรราบให้อย่างไม่ต้องสงสัย อีกไม่กี่เมตรจะถึงประตูวิหารแล้วขาเจ้ากรรมดันไม่สามัคคีกันมาขัดกันเองอะไรตอนนี้ ไม้ล้มอย่างแรงถลายไปกับพื้นจนไปหยุดนิ่งสนิทบริเวณประตูวิหารพอดิบพอดี ไม้นอนพังภาพหายใจรวยรินอยู่บนพื้นพร้อมๆกับรู้สึกว่าตนเองนอนทับน้ำอะไรสักอย่างที่เหนียวและเหม็น ไม้ค่อยๆยันกายขึ้นนั่งจากท่านอนเป็นท่าคุกเข่าหงายมือขึ้นมองเพื่อสำรวจว่าอะไรที่มันเปื้อนเปื้อตัวเองอยู่ในขณะนี้ เมื่อรู้ชัดว่าสิ่งที่สงสัยคืออะไรร่างกายก็เริ่มสั่นเทิมขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ เลือด ใช่แล้ว เลือดแต่มันเป็นเลือดของใคร เมื่อไม้สำรวจตัวเองแล้วไม่มีบาดแผลเลยสักนิด ไม่เพียงแค่นั้นเลือดที่นองอยู่บนพื้นมีปริมาณมากขนาดที่ว่าถ้ามากขนาดนี้ต้องเอาเลือดใส่ถังแล้วมาสาดลงบนพื้นแน่นอน ไม้ค่อยๆมองตามรอยเลือดนั้นไปเรื่อยๆ รอยมันเป็นทางยาวย้อนกลับไปจนถึงหน้าต่างบานที่ถูกแรงปริศนาปิดมันเมื่อกี้ ในขณะที่ไม้เหลียวมองตามรอยเรือจนทำให้หันหลังให้กับประตูวิหาร เสียงที่เหมือนกับว่ามีใครกระทบเท้าอย่างแรงก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ไม้หันกลับมาโดยทันทีเพราะสัญชาตญาณ มึงมาทำไม ใบหน้าของใครคนหนึ่งซึ่งดำคล้ำแก้มตอบตาเลึกพุ่งเข้ามาหาไม้จนหน้าเกือบจะชนกันแล้วก็ตะคอกถามไม้อย่างเกรี้ยวกราด ไม้นิ่งอึ้งทำอะไรไม่ถูกร่างกายที่เคยสั่นเถิมบัดนี้หยุดสั่นแล้วรู้สึกได้เลยว่า เลือดในกายแทบจะจับเป็นก้อนเพราะความหนาวสถานแต่หาใช่จากอากาศไม่แต่มันเกิดจากความกลัวจนถึงขีดสุดที่มนุษย์จะรับไหว เมื่อร่างนั้นเห็นไม้นิ่งมองแต่ไม่ตอบคำถาม มันก็หดหน้ากลับไปหยุดนิ่ง มองไม้ครู่หนึ่งแล้วพุ่งเข้าใส่อีกครั้งพร้อมตะคอกถามคำถามเดิม มึงมาทำไม ปะ ผมผมจะมาบวชค่ะครับ นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ไม้จำได้ เมื่อเอ่ยต่อไปแล้วสติที่ได้รับความกดดันจากความกลัวสุดขีดก็ขาดสะบั้นและดับวูบลงทันที พี่ พี่พี่ไม้ตื่นได้แล้วพี่ตีสี่กว่าแล้ว ไม้สะดุ้งสุดตัวขึ้นพร้อมตะโกนออกมาสุดเสียง ผี ผีหลอกช่วยด้วยผีผี ไม้ร้องออกมาอย่างควบคุมสติไม่อยู่จนเด็กวัดต้องเขย่าตัวอีกครั้งเพื่อเรียกสติ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผีเผลอที่ไหนอะไรพี่ บาสเด็กวัดถามอย่างสงสัย มะเมื่อคืนพี่โดนผีหลอกพี่วิ่งแล้วเลือดเต็มตัวพี่เลยแล้วก็เจอผีมันดักอยู่หน้าวิหารถามพี่ว่ามึงมาทำไม ไม้บอกเด็กวัดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาอย่างลนลาน ผีหลอกอะไรตอนไหนแล้วพี่ พอผมนวดให้หลวงตาเสร็จก็จะมาชวนพี่ต้มมาม่ากินก่อนนอนแล้วก็จะหิวพอเข้ามาก็เห็นพี่นอนหลับคาหนังสือ มุ้งมึงก็ไม่กางผมเลยกางให้แล้วก็หลับจนเช้าเนี่ยแล้วผีหลอกตอนไหน ไม้นั่งงงกับคำบอกเล่าของเด็กวัดพยายามคิดทบทวนว่าตกลงที่โดนผีหลอกนี่ฝันงั้นหรือ แล้ว ว่าแต่ผีที่พี่บอกว่าหลอกเนี่ยเป็นแบบไหนอ่ะ เด็กวัดเอ่ยถามไม้นิ่งไปสักครู่แล้วจึงเอ่ยคืน ก็แบบหน้าตอบตอบดำๆแล้วก็ ไม้ยังไม่บอกหมดเสียงหนึ่งก็เอ่ยคืน แบบนี้หรือเปล่า มันเป็นเสียงที่ขนจนไม้ต้องหันไปมอง ตรงที่เด็กวัดเคยยืนอยู่ตอนนี้มีอย่างอื่นแทนที่ ตัวสูงเกือบสองเมตร ผิวหนังดำคล้ำและแห้งแตกราวกับผืนนาขาดน้ำ ชุดที่สวมใส่ก็ดูราวกับจีวรแต่สกปรกขาดวิ่นแล้วมีรอยไหม้ ใบหน้านั้น ดวงตาคู่นั้นไม้จำได้ดี ผีตัวเดียวกันอย่างแน่นอน มันมองไม้แล้วหัวเราะเสียงดังก้องไปทั้งวิหาร ไม้ไม่สามารถควบคุมอะไรตัวเองได้แล้วตอนนี้ ฉี่ราดออกมาจนเลอะเทอะ แล้วจากนั้นทุกอย่างก็ดำมืดและเงียบสนิทลง